Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกัน เนื่องจากมี Channel บน YouTube ของฝั่งเวียดนามได้ทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไทย โดยเขาได้ตั้งหัวข้อคลิปว่า อีก 5 ปีเวียดนามจะแซงหน้าไทย โดยคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2022 ซึ่งเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้ว โดยมียอดเข้ารับชมประมาณ 60,000 ครั้ง และคอมเมนต์กว่า 500 คอมเมนต์เลยทีเดียว สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะชมคลิปวิดีโอดังกล่าวเพิ่มเติมเราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปนี้เช่นเคย โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่มีต่อเรื่องนี้กันเลย มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า ฉันยังเชื่อในระบบเศรษฐกิจของเวียดนามว่าจะดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นในอีก 5 ปีครัวเรือนของเราจะมีเงินแสนล้าน เศรษฐกิจของเวียดนามจะมั่งคั่งแข็งแกร่ง และตามทันประเทศไทยในที่สุด ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้กล่าวว่า เมื่อดูจากตำแหน่งทางภูมิศาสตร์การค้าของเวียดนามแล้ว การออกนอกบ้านสะดวกกว่าไทยมาก และยังมีสถาบันการเมืองที่มั่นคงและแข็งแกร่ง เชื่อว่าเวียดนามจะพัฒนากว่าไทยแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเวียดนามจะแซงหน้าไทยแน่นอน เพราะนักลงทุนไทยมีแต่รุ่นเก่า และเทคโนโลยีก็ล้าสมัย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเวียดนามต้องอ่อนน้อมถ่อมตน และพยายามให้มากขึ้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ในอนาคตเวียดนามจะต้องแซงไทยให้ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถึงเวลาที่เราต้องลุกขึ้นพัฒนาประเทศ เพื่อความเสถียรภาพทางการเมืองและพัฒนาเศรษฐกิจให้เฟื่องฟู ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันไม่คิดว่าเวียดนามจะพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ในหลายปีข้างหน้า แต่ฉันก็หวังให้เป็นอย่างนั้น เพราะไม่มีใครไม่อยากให้ประเทศของตัวเองพัฒนาและเศรษฐกิจมั่งคั่ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าพี่น้องชาวเวียดนามโปรดรักประเทศด้วยความสมัครสมานสันติภาพ สนับสนุนใช้สินค้าเวียดนามแค่นี้ประเทศของเราก็ก้าวไปข้างหน้าแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าการผลิตสินค้าของไทยอยู่ในมือชาวจีน มีแต่เกษตรกรรม ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะพัฒนาได้อีก คิวต่อไปก็เป็นของเวียดนามที่จะเจริญรุ่งเรือง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าอีก 10-20 ปีข้างหน้า เอเชียจะเป็นศูนย์กลางของโลก และเวียดนามก็จะมีส่วนในการพัฒนานั้น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าแม้ว่าตอนนี้ประเทศของฉันจะยังสู้ไทยไม่ได้ แต่ฉันก็มีความสุขและภูมิใจในประเทศของฉันเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าบ้านเกิดของฉันคือเวียดนาม แม้ว่าจะยังยากจน โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทหรือพื้นที่ห่างไกล อย่างไรก็ตามฉันก็พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเวียดนามตามหลังไทยมาก สิ่งเดียวที่เรามีมากกว่านั้นก็คือภูมิหลังของมนุษย์และวัฒนธรรมของชาติ สองสิ่งนี้เป็นข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับการพัฒนาในอนาคต หวังว่าชาวเวียดนามทุกคนจะพยายามอย่างเดียวกันเพื่อสร้างประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าในฐานะคนเวียดนามที่เรียนและใช้ชีวิตอยู่ในทั้งสองประเทศมาหลายปี ฉันรู้สึกว่าคนไทยมีความคิดที่สร้างสรรค์ที่ชาวเวียดนามไม่สามารถเทียบได้ ฉันเองได้เรียนรู้อะไรมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ในประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถ้าเวียดนามสงบสุขมั่นคง และต่อต้านคอร์รัปชันอย่างที่เป็นอยู่ อีกไม่นานเราก็จะแซงหน้าประเทศรอบตัวได้อย่างง่ายดาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าก้าวต่อไปสู้ๆพวกเราชาวเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันหวังว่าเวียดนามจะร่ำรวยขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น อย่างไรก็ตามในอนาคตเป็นเรื่องที่บอกไม่ได้ ตอนนี้เราเพียงแค่ช่วยกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านับตั้งแต่มีการปรับปรุงใหม่ในปี 1984 หลายสิ่งหลายอย่างก็ดำเนินการไปอย่างเชื่องช้า แต่ก็เรียกร้องได้ยากเช่นกัน เพราะระบบเศรษฐกิจไม่ได้มีต้นทุนสูงแต่ถูกควบคุมโดยรัฐบาล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าความมั่นคงทางการเมือง การเติบโตทางเศรษฐกิจ นโยบายที่สมเหตุสมผลสำหรับความร่วมมือ นับเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์สำหรับนักลงทุนในประเทศและต่างประเทศที่จะหลั่งไหลเข้ามาในประเทศเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสิ่งนี้เป็นแค่การคาดการณ์ ปีต่อๆไปอาจไม่ได้ตามที่คาดการณ์ไว้ แต่เชื่อว่าเวียดนามจะยังพัฒนาได้เร็ว ส่วนไทยเองก็ไม่แน่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหวังว่าพรรคและรัฐบาลจะมีนโยบายมากมายที่จะทำให้ประเทศพัฒนา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถ้าประเทศไทยมีความสงบสุข ประเทศของเราก็จะร่ำรวยเป็น2เท่าของประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประชาชนเวียดนามควรจะทำตัวเองให้ดีขึ้นก่อน และประเทศก็จะดีขึ้นเอง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหวังว่าประเทศจะพัฒนาก่อนที่ประชากรจะก้าวเข้าสู่สูงวัย ทุกบ้านมีรถใช้ถนนกว้างเพื่อให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต่อไปจะไม่มีใครอยากไปทำงานต่างประเทศ เพราะประเทศของเราร่ำรวยและแข็งแกร่งมีความสุข และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้เข้ามากล่าวในเชิงตัดพ้อในช่วงท้ายไว้อีกว่า มีความหวังก็ดี มีความฝันก็ดี ฉันเองก็ฝันเหมือนกันว่าประเทศกำลังจะพัฒนา แต่ตอนนี้ฉันไม่มีเงินพอที่จะไปร้านขายของชำและซื้อข้าวกิน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แย่มาก และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนามที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ และไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาสร้างความแตกแยกระหว่างประเทศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ